สวัสดีครับเนี่ยครับเป็นอย่างนี้ครับปั๊มรุ่นใหม่นะครับไม่อัดจระบีนะครับใช้น้ำมันอย่างเดียวครับนี่ยังไม่ได้ล้างนะครับคราบขี้ดินคราบอะไรยังอยู่เลยนะครับเก่าญี่ปุ่นนะครับ ขนาด1 นิ้วนะครับนี่ดูมือผมนะครับ นี่นะนิ้วโป้ผมนะนี่ดูขนาดลูกสูบนะครับ อย่างนี้1 นิ้วสวยๆนี่ครับปั๊มพ่นยามีเยอะ นะเพียบเลยปั๊มพ่นยา นะครับอยู่ข้างในร้านอีกเยอะเลย นี่ครับนี่เป็นกอง นะครับปั๊มพ่นยาทั้งนั้น โอเคนะครับ เพียบเลย โอเคนี่อันนี้รุ่นใหม่เลยแต่มันเป็นแค่6 ขุนตัวนี้เป็นปั๊มอัดฉีดแรงดันสูงแค่6 ขุน นะครับอันนี้ก็เป็นปั๊มนิ้ว ตัวนี้ก็ปั๊มนิ้วเหมือนกันปั๊มโอเคนี่ของ ตระกูลอะไรมิสึเคียวริสึเหมือนกันนะครับปอกดำปั๊มโอเค นะครับแต่ตัวนี้สวยเดี๋ยวผมถอดให้ นะครับแรงแรงน่าดูไม่ต้องห่วงเรื่องความแรงตัวนี้ นะครับ